เฮ้ยขอเถอะนะ เที่ยงครึ่งแล้วอ่ะ ชนะแรงสักครั้งเถอะ
<chuckles>
กราบงามๆเฮ้ย
เออ
เออ
ตามน้ำอีกแล้วอะ
ตามน้ำว่ะเขาเขาแบนน้ำเราก็แบนน้ำเนี่ยตามน้ำไปตามน้ำ ตั้งสมาธิก่อนนะเดี๋ยวรอบนี้จะเอาจริง
<chuckles> โอ้โหที่ก่อนหน้านี้โยน
เฮ้ยไม่คือเพิ่มระดับของเอาจริงเฉยๆจากร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นร้อยยี่ไง
โอ้โห
เออ
ร้อยละยี่
ร้อยละยี่อะไรวะเนี่ย นี่ตัวเมน
จากหนึ่งร้อยเหลือแค่ยี่สิบ
เออ วะพร้อม แสดงให้เด็กมันดูหน่อย หุยเชี่ยนี่มันทีมในฝันเลยว่ะ
เนี่ยนะ
เออเนี่ยแหละทีมในฝันเลย
คาวบอยไม่ถูกใจคุณ
เฮ้ยเราก็ไม่อยากให้คาวบอยมาอุ้มเราหรอก
เผลอๆมันอาจจะอุ้มพี่นะ
มึงอย่าพูดเป็นลางเลย <laughs> ถือว่าขอร้องแหละ
ไม่อุ้มผู้หญิงไงอุ้มพี่แทน
เฮียโคตรอย่าโอยเลย
ให้ให้พี่โดนตีไง
เด็กหนุ่มอย่างผมไม่ถูกใจสิ่งนี้
แค่เธอไปที่คนเห็นที่ตรงนั้นไง
<laughs> อกหักไม่ควรไปโขดหิน
เฮ้ยไอ้หนูก็มานี่สิ
เฮ้ย อ๋อไอเฮียแม่งกูบักก็
อืมบักอะไรพี่
บักจู่ๆหน้าจอก็ออกไปเองมันแท็บของมันเองยังไม่ได้กดอะไร
สุดยอด โดนคาวบอยเล่นไปแล้ว
นั่นดิตกใจเลยเห็นแฟนสาวอยู่ตรงหน้าจอ
อุ้ย
ปุ๊บ
ได้น้ำหอมมาก
เฮ้ยกีชากีชา
อุ้ยมาถึงก็ปั่นเลยเป็นไง เอาบ้างเอาบ้างนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยมันหากูเจอไหมเนี่ย หาใหญ่เลย
ปั่นเร็วนะจะบอกให้
หาใหญ่เลย
เอ๊ะอะไรอะตรงนั้นอะ
หาใหญ่เลย
อ๋อคุณหมอ
<laughs> ไปแล้ว
แล้วคุณหมอมาปั่นเครื่องเดียวกับผมเหรอครับ อุ้ยอืมเกรดขึ้นซะหน้าเลย กดเกือบไม่ทัน
กีชามึงไปสักทีสิอยากปั่น
<chuckles>
โอ้ย
เสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งเนี่ย
ยังไม่ได้ปั่นเลย โทษยังไม่ได้แตะเครื่องเลย เออมันไปสักทีวะ โอ้ ได้ปั่นสมใจแล้ว
เขามาเครื่องนี้แทนว่ะ
<laughs> มาเดินวนอยู่นานมากเลย
มาแถวนี้แทนนะ อ้าวคาวบอยโดนแล้ว
เออมันไม่ชี้ทนายจะปั่นผมจะปั่น
ที่เสียงพี่ drop ไปรอบหนึ่ง
เอาเหรอ
ที่บอกว่าอยู่ตรงนี้มันนานมากเลย
อ๋อ
ใช่
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปเปิดเสียงให้นะ
ไม่อันอื่นปกติ
เอาเหรอ <laughs>
เออ อุ้ย
หุย เธอคงไม่บอกให้เราไปช่วยใช่ไหมคุณ
พี่ต้องไปช่วยเพราะผมมีน้ำหอมเดี๋ยวผมปาให้พี่
เฮ้ย เอามาสิ
ไม่คุณหมอก็จะไปช่วย
เออ
เออ โห คนน่าช่วยมันอยู่ตรงนู้นสองคนเลยไม่ใช่ผมแน่ๆ ไกลสุดลูกหูลูกตาเลย
มันจะปาผีเสื้อมาหากูตอนไหนก็ได้นะเนี่ย แต่มันคงไม่ทำอย่างนั้น อืม เออ
เกิดอย่างนั้นอะ
เออดูเงายังตื่นเต้นขนาดนี้เลย
สวยสวย
โอ้แต่หมอไม่มี perk ช่วยวะ
เอ๊ะ
และแน่นอนทนายก็ไม่มี perk ช่วยไม่ได้เอามา
<laughs> อะไรครับเนี่ย
<laughs> ก็เป็นตัวปั่นเนาะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอา perk ช่วยมาทำไมอ่ะ
ก่อนหน้านี้ผมเล่นนักโทษพี่บอกว่านักโทษเอาตัวเพิกช่วย
ไม่มันคนละแนวกันมึง
ก็ตัวปั่นเหมือนกันตัวปั่นเหมือนกัน
คน คนละแนวเหมือนกันคนละแนวกันคนละกรณีเดียวกันเอาง่ายๆเราต้องไปช่วยวะ
พี่อยู่ไหนพี่อยู่เครื่องนั้นใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเครื่องนี้
อ่าผมมีอะไรจะบอก
เห็น ว่าไง น้ำหอมเหรอ
เอาน้ำหอมไป
โคตรดีเลยวะ
ปาให้แล้วเอาไป
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ยังไม่ยังไม่ถึงเวลา
ใช้ไม่ได้
ยังไม่ถึงเวลา
ไม่มีเวลาเนี่ยมีมีให้
เก็บไงวะอ๋อนี่ไง
<laughs>
<sighs> มันคงไม่รู้ใช่ไหมว่าเราอยู่ตรงนี้ เอ้ยเราไอ้นั่นเป็นไหนวะแผนที่พี่อะ
ก็หายไงอยู่ตรงพื้นนั่นแหละ <laughs> แลกกับน้ำหอมไป
อ๋อโอเคอยู่แถวนั้น
พี่ไปเครื่องจุดนั่นแหละ
เครื่องไหน
เครื่องพี่ไอ้เครื่องจุด
พี่พี่ปั่นเสร็จแล้วเครื่องพี่อ่ะ
อ๋อเหรอเรียกว่านู้นปั่นเสร็จ
ไม่ไม่ไม่พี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 ่
พี่มีเช็ค map ใช่ไหม
ไม่
หรือจะให้ผมเช็ค
โยนทิ้งไปแล้ว
ไม่ผมเช็คได้ไง
เช็คได้เช็คเลยพี่เป็นน้ำหอมนะ
โอเค
พี่เป็นน้ำหอมตัวน้อย น้ำหอมตัวผู้ อุ้ยหายเลย
หมออยู่ตรงนู้นแต่ไม่เห็นฮัน
อยู่ใกล้พี่เลย อยู่กับหมอ อุ้ย ให้ตายดิ
พี่ปั่นอยู่เครื่องนั้นใช่ไหม
คีเขาบอกให้มาช่วยฉันหน่อยสิ
ได้ได้เดี๋ยวผมไปช่วย
ตื่นเต้น ทันไหมคี เออคอยชั่ว
โอ้โหรอตีหมอด้วย
โอ้โหย โคตรเอาเลย เมื่อกี้ทันเฟสแรกไหม
ทันเฟสแรก
เออ เดี๋ยวพี่ไปช่วยเอง
ตามผมอยู่
โอเค เพราะเธอน่ะน่ารัก เออ สู้ๆคี พี่เชื่อใจนะ พี่รอจุดแล้วคี
คนไม่ถึง
ไปเลย
โอเค
ต่อเลย เฮ้ย สู้ชีวิตแต่ชีวิตมันสู้กลับ เฮ้ยผู้ล่าวาร์ปว่ะ ไม่ใช่วาร์ปดิปิ๊ง ประตูบานนี้เสร็จแล้วนะจ๊ะ
อุ้ยเรียบร้อย <laughs> แดดข้ามรั้วมาก่อน
โอ้ อีกแค่เพียงเอื้อมมือ
ไปเลยครับเอาสองคนเอาให้รอด
มาน้อง พี่จะพาแซนตี้กลับบ้านแล้ว ยาโฮทีมเสื้อแดงผ่าน <laughs> ขอบคุณสำหรับการเสียสละนะครับคุณหมวกแดง
ทีมเสื้อแดง เล่นไม่พักเลย <laughs> โดดไม่พักเลย
อุ้ยอย่าไปดูจอคุณเลยครับ จริงๆผมก็อยากจะไปกระโดดดึงๆด้วยนะครับแต่แบบ
ล่อน
ไม่เอาดีกว่ามันเสี่ยงเกินไป
สนุกนะ